เทได้ผม gaz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะบอกถึง ห้า ข้อแนะนำในการเล่น Mining Simulator ยังไงให้เราเก่งขึ้น แล้วก็เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz ศูนย์ เค นะครับผมได้มีบริการรับฟาร์มขายสัตว์เกม Mining Simulator 2 นะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกตรงลิงก์ข้างใต้คลิปแล้วก็ทักเพจไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะครับผมมาแนะนำห้าข้อที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งข้อแรกนะครับผมนั่นคือการแนะนำให้เราเนี่ยปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ลดขนาด ยู ไอ นะครับซึ่งเกมนี้แน่นอนครับผมมันเป็นเกมแนวขุดเหมืองอยู่กับในถ้ำอยู่กับในเหมืองมันจะแบบว่ามุมมองในการเล่นของเรามันจะค่อนข้างน้อยแล้วก็แคบนะครับผมซึ่งการปรับที่ผมจะพูดต่อไปนี้ทำให้เราเนี่ยมองได้ง่ายขึ้นแล้วก็เห็นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอันดับแรกนะครับมาที่ Option นะครับผมตรงด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะเห็นคำว่า ยู ไอ Scale นะครับให้เราลดเหลือประมาณ เจ็ดสิบ หรือว่าลดสูงสุดที่มันลดได้ในเกมก็คือ เจ็ดสิบ นะครับผมเห็นไหมครับสังเกตได้ว่าพวก ยู ไอ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเล็กลงแล้วทำให้เราเนี่ยมองภาพได้แบบกว้างขึ้นแบบว่าสบายตามากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบมีสัตว์เลี้ยงที่แบบเก่งๆสัตว์เลี้ยง shiny ที่มันมีเอฟเฟกต์เยอะๆตัวใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถกดตรง option แล้วก็กดตรง Hide Pet เป็น on ได้นะครับมันทำให้เราเวลาลงเหมืองเนี่ยมองทุกอย่างได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้สำหรับข้อแรกนะครับโอเคนะครับผมพูดถึงข้อต่อมานั่นคือข้อที่สองนะครับแนะนำให้เราเนี่ยล็อกแร่แล้วก็ดูราคาของในกระเป๋านะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับผมแร่เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ขายอย่างเดียวนะครับผมแร่บางชนิดเนี่ยสามารถนำไปปลดล็อกเพื่อไปโลกที่สองอัพที่ขุดให้มีที่ขุดเนี่ยเก่งขึ้นดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นหรือไม่ก็นำไป เอ่อทำสัตว์ shiny นะครับผมซึ่งสามารถกดมาตรงด้านซ้ายนะครับที่เขียนว่า item นะครับแล้วก็ไปตรงที่ all นะครับแล้วก็คลิกไอคลิกตรงแร่ที่เราจะล็อกนะครับผมเนี่ยคลิกไปแล้วก็กดล็อกนะครับผมไอเอ่อแร่ที่ล็อกเนี่ยด้านซ้ายล่างมันจะมีกุญแจล็อกอยู่นะครับคือเวลาเราไปขายนะครับเดี๋ยวผมขายให้ดูนะครับนี่เอาไปขายปุ๊บเวลาเราขายเนี่ยแร่ที่เราล็อกไว้มันจะไม่หายนะครับสามารถนำไปเอ่อปลดล็อก จรวดปลดล็อกที่ขุดดีๆนะครับผมอัพที่ขุดดีๆหรือไม่ก็นำมาเอ่อใส่ตรงนี้เพื่อทำสัตว์ shiny ได้นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับแล้วก็วิธีดูของในกระเป๋านะครับดูราคาก็คือกดตรง item แล้วก็ตรง all เหมือนเดิมนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะบอกราคาของในกระเป๋าเรานะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไปลงเหมืองแล้วแบบว่าเจอเหมืองใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบก็สามารถดูได้ว่าในกระเป๋าเราเนี่ยได้เงินเท่าไหร่แล้วนะครับผมถ้าเงินพอแล้วก็ขึ้นไปขายทีเดียวเลยไม่ต้องแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่เสียเวลานั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับข้อที่สองนะครับข้อที่สามนะครับนั่นคือการดิ่งเหมืองนะครับข้อนี้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ยังขุดบล็อกไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับซึ่งถ้าใครขุดบล็อกไม่ถึงหนึ่งล้านตรงนี้มันยังไม่ปลดให้เรานะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้อัพร้าน gem ไอ้ตรงนี้นะครับผม Permanent Layer ตรงนี้เนี่ยคือถ้าคนที่อัพไปแล้วเนี่ยก็ผ่านข้อนี้ไปเลยก็ได้แต่ว่าคนที่ยังไม่อัพเนี่ยก็คือตรงนี้ถ้าเราอัพไปใช่ไหมครับผมเวลาเรา rebirth เนี่ยมันจะยัง save เอ่อ save ชั้นเหมืองที่เราผ่านมาแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้อัพเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเวลา rebirth เนี่ยชั้นเหมืองมันจะหายนะครับทีนี้คือให้เรานะครับผมดิ่งตั้งไว้นะครับคือก่อน rebirth เนี่ยให้เราดิ่งไปเลยครับผมเนี่ยดิ่งมาชั้นหนึ่งใช่ไหมก็ดิ่งต่อไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสุดท้ายเลยนะครับผมซึ่งเหมาะมากๆในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับพอเราดิ่งไปเสร็จใช่ไหมครับผมเวลาเรา rebirth เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วก็ ลงรูเดิมครับผมปุ๊บมันก็จะปลดล็อกเกาะให้ แบบว่าไม่ต้องมาปลดล็อกใหม่นะครับผมเพราะว่าการ rebirth เนี่ยมันจะ reset เหมืองที่เราแบบว่าขุดไปถึงชั้นแต่มันไม่ได้ rebirth ซึ่งแบบว่าเขาเรียกมันไม่ได้ลบบล็อกที่เราขุดไปนะครับผมซึ่งการลบบล็อกก็คือถ้าเราขุดไป หมื่นห้าพัน บล็อกมันจะรีเหมืองให้นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกร้าน gem นะครับผมแล้วก็คนที่เล่นเซิร์ฟส่วนตัวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับข้อนี้นะครับโอเคนะครับผมข้อที่สี่ก็คือการอัปเกรดที่ขุดแร่นะครับซึ่งในเกมนี้นะครับผมการ rebirth เนี่ยมันทำการรีที่ขุดเรานะครับรีชั้นเหมืองใช่ไหมครับผมแต่ว่าหนึ่งอย่างที่มันไม่รีก็คือคุณภาพของ pickaxe ที่เราซื้อไปนะครับเช่นผมเนี่ย เช่นผมเนี่ย rebirth มาแล้วประมาณห้าร้อยรอบนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็เคยซื้ออาวุธที่ดีที่สุดในชั้นนี้แล้วนั่นก็คือดาบตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งดาบตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรานะครับผมสามารถขุดทุกแร่ในเกมได้แต่ว่าถ้าเรา rebirth ไปแล้วเนี่ย ถึงดาบอันที่ผมซื้อไปมันจะหายไปแต่ว่าที่ขุดแร่ของเรานั้นก็สามารถขุดแร่ที่แพงได้นะครับผมอาเช่นผมเนี่ยไปขุด แร่สุดท้ายเลยอ่ะอันนี้แร่นี้ปุ๊บเห็นไหมครับผมมันขุดได้ทุกแร่เลยนะครับเนี่ยแร่โคไมต์ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ย มันขุดได้นะครับผมซึ่งที่ขุดแร่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยแบบได้เพชรได้มากขึ้นแบบว่าได้แร่ได้มากขึ้นโดยการอัพที่ขุดแร่นะครับทำไมถึงแนะนำมาอัพที่ขุดแร่เพราะว่าคือมันอัพง่ายครับไอ้ตรงแร่ตรงเนี้ยคือเวลาเราใช้เพชรอัพเนี่ยมันใช้ไม่เยอะแล้วก็มันหาแร่ไม่ยากนะครับผมก็คือถ้าเราแบบไม่มีงบที่จะไปซื้อที่ขุดแบบ ที่ขุดในร้าน gem อ่ะเนี่ยที่ขุด gem rebirth ตรงเนี้ยคือบางคนแบบมีแบบเพชรไม่พอไงมันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็มาอัพที่ขุดแร่ก็ได้นะครับผมแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ก็คือถ้าเราจะอัพที่ขุดแร่จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เราหาสัตว์เลี้ยงที่มี stat ที่โอเคก่อนนะครับผมเพราะว่าที่ขุดแร่เนี่ยมันมันขุดได้ก็จริงแต่มันจะขุดนานถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงดีๆแล้วก็แนะนำว่าอัพที่ขุดแร่ให้ตันมันจะได้แบบว่าขุดได้ได้เยอะถ้าเราอัพที่ขุดโจเรียลตันนั่นเองนะครับผมตามนี้สำหรับข้อที่สี่นะครับต่อมานะครับข้อที่ห้าก็คือข้อสุดท้ายนะนั่นคือการมองเหมืองแล้วก็มองแร่นะครับวิธีนี้นะครับให้เราเนี่ยกด อี เอส ซี ก่อนนะครับผมมาตรง setting แล้วก็กดที่ Shift Lock Speed On ไว้นะครับผมพอปรับเสร็จนะครับก็ไปตรงเหมืองที่เราต้องการที่จะขุดนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับผมขุดไปลงไปสัก สองถึงสาม บล็อกนะครับผมแล้วก็กด Shift นะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยล็อกจอแล้วก็เอาตัวเราเนี่ย ไปชิดด้านขวานะครับแล้วก็ซูมออกนะครับแบบนี้ครับผมเห็นมันเห็นไหมครับว่าเห็นเราเนี่ยจะเห็นเหมืองที่มันลอยอยู่นะครับผมเช่นผมเนี่ยต้องการที่จะไปเหมืองด้านซ้ายนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขุดดิ่งตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็คือมันช่วยในการหาเหมืองหาแร่นะครับสำหรับคนที่แบบว่าต้องการหาแร่เร็วๆ rebirth เร็วๆอะไรเงี้ยก็สามารถนำวิธีไปใช้ได้นะครับเนี่ยก็คือถึงละก็คือขุดไปปุ๊บเจอเหมืองอ่ะเห็นไหมครับผมหาเหมืองง่ายๆนะครับผมอาจเจอกล่องด้วยนะครับผมเรียบร้อย โอเคตามนี้นะครับผมวิธีนี้ก็จริงๆมันเรียกว่า bug ไหมมันเรียกว่า trick มากกว่านะครับผมเพราะว่าทุกคนก็สามารถทำได้นะครับผมมันไม่ได้ bug นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะครับอ่ะดิ่งไปสักสองบล็อก สามสี่บล็อกปึ๊บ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 แล้วก็กดล็อกแล้วก็กดดูอ่ะเห็นปะก็จะเห็นเหมืองนะครับอันเนี้ยขุดลงไปนิดนึง ปึ๊บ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 นี่ครับผมเรียบร้อยก็เจออีกเหมืองหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อห้าข้อแนะนำในการเล่นเกมนี้ให้ง่ายแล้วก็เก่งขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย